ครับสวัสดีครับผมส.สมเกียรตินะครับผมนะอันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องไก่ชนนะครับผมนะครับเกี่ยวกับไก่ชนนะครับ ครับกระดุมทองที่ผมทำมานี่ครับมันตั้งแต่ยุคสมัยเก่าครับรุ่นปลามะม่วงนะครับผมปลามะม่วงไม่แตกตกถนนมาประกอบโทรได้นะครับยุคที่โทรศัพท์ที่ทนที่สุดนะครับไม่เหมือนยุคนี้ครับตกนิ่นก็พังแล้วครับผมนะฮะอันนี้ต้องมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าผมทำยังไงถึงเลือดนิ่งนะครับผมนะครับ เป็นกระดุมทองมันจะตัวเล็กบอกเลยตัวเล็กนะครับกระดุมทองร้อยนี่ตัวเล็กมากๆโล4โล5ขีดตัวเล็กมากนะครับผม นะตัวเล็กนะครับแต่โอ้โหตัวเล็กนี่มันสามารถตีตัวโตนี่ร่วงเลยครับผมมันเป็นไก่ที่เบอร์แข้งดีมากนะครับที่ผมเริ่มทำมานะครับที่ได้มานะทำมาโอ้โหเป็นเบอร์แข้งที่รุนแรงถ้าใครเล่นกระดุมทองสมัยก่อนจะรู้ดีนะครับกระดุมทองมันตียังไงตัวเล็กมันสามารถแบกน้ำหนักได้ครึ่งตัวของมันนะฮะ นะครับนี่เป็นเรื่องจริงเลยครับผมนะทำไมผมตีแล้วทำไมผมแบกน้ำหนักได้เพราะว่าความคมของมันนะครับสุดยอดนะครับ นะเป็นไก่ที่ตีหูตีตาจริงๆครับกระดุมทองนะที่ทำมาครับนะผมได้มาแล้วก็ทำให้มันนิ่งที่สุดนะครับโดยการครับที่เราทำเอาชั้นลูกนะชั้นลูกผมจะเก็บตัวเมียครับชั้นลูกนะครับเก็บตัวเมียไปหาซื้อตัวผู้ตามบ่อนที่เก่งมาตีตาเหมือนกันเราเก็บชั้นลูกแล้วก็เราเพาะอีกเอาชั้นลูกไปอีกนะครับไปทดสอบอีกครับมันตีตาไหมเราเก็บชั้นลูกผมจะเก็บแค่ตัวเมียครับจะเอาชั้นแต่ตัวเมียตัวเมียตัวเมียยืนพื้นเลยครับผมนะอันนี้ต้องบอกก่อนกว่าจะทำได้ผมใช้เวลา7 ปี นะครับ7 ปีคือนิ่งทั้งหมดนะครับแผลเดียวกันทั้งหมดนะครับนะนิ่งหมดแล้วเราค่อยไปเอาชั้นเชิงเหลี่ยม IQ เข้ามาใส่นะครับนะเราค่อยเอาเหลี่ยม IQ เราจะชอบเหลี่ยมแบบไหนนะครับเราค่อยเอามาใส่เหลี่ยมต้องเป็นเหลี่ยมพม่าที่ตีหูตีตามเหมือนกันนะครับเราเอาเหลี่ยมเข้ามาใส่นะครับผมแล้วมันจะออกเหลี่ยมนะฮะมันจะออกเหลี่ยมชิ่งวิ่งเตะนะครับผมนะครับแล้วผมก็เอานะครับบอกเลยว่าผมก็เอาครับง่อนสายง่อนเข้ามาของสมศักดิ์เทพสุทินครับนะฮะเอาของสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรุ่นยุคที่สมศักดิ์เทพสุทินแจกให้ชาวบ้านคนละหนึ่งคู่ นะครับคนละหนึ่งคู่เป็นไก่ง่อนนะครับที่ผมซื้อมาในราคา 1,500 บาทจากผู้ใหญ่แดง นะครับผมซื้อมาจากผู้ใหญ่แดงอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย นะผมซื้อมาตัวนี้นะครับ มีมันเป็นไก่ที่เบอร์แข้งครับตีแรงๆเป็นง่อนนะง่อนออกเชิงๆครับนะเราเอามาใส่เพื่อเป็นกระดูก นะครับเพื่อเป็นกระดูกเพิ่มให้แล้วเราค่อยลดกระดูกลงมามันจากมันเป็นง่อน75เนี่ยเราลดลงมานะครับให้เหลือ 25% พอ ถ้ามันใหญ่เกินนะครับความเร็วความแรงของการตีของกระดุมทองเนี่ยมันจะลดลงทันทีเลยเราต้องลดเหลือให้ 25% มันถึงจะไวครับทำไมผมทำไก่ไวและเป็นไก่ที่จบไก่ไวนะครับและสามารถตีได้ทุกเชิงนะครับเพราะเรา ต้องการเหลี่ยมเข้ามาครับเหลี่ยม นะครับเอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยแต่แผลตีนี่เราขอเอาของกระดุมทองล้วนๆเลย นะครับทำให้นิ่งผมใช้เวลา7 ปีนะครับผมซื้อตัวผู้เข้าอย่างเดียว นะครับไปซื้อตัวผู้ตามฟาร์มที่เราเชื่อถือ นะครับที่มีความเชื่อถือและเราเอาตัวเมียมาใส่ ของตัวผู้ที่เราซื้อมานะครับพันธุกรรมมันถึงนิ่งเพราะเราต้องทำตัวเมียให้นิ่งก่อนพันธุกรรมเราให้นิ่งเลยนิ่งเลยแผลตีเพลงตีให้นิ่งเราค่อยไปเอาเหลี่ยมเติมเข้ามานะครับผมเหลี่ยมไก่เหลี่ยมมันทำง่าย นะครับบอกเลยว่าไก่เหลี่ยมไก่มันทำง่ายแต่ไก่ที่แผลตีคมๆลึกๆฝังแข้งนั้นมันทำยากถ้าเราไม่ทำพันธุกรรมให้มันนิ่งก่อนนี่ต้องบอกทุกคนนะครับผมนะต้องบอกทุกคนเลยทำไมผมทำไก่แผลหูไปตาแล้วเบอร์แข้งนะครับเอาไปแล้วติดอกติดใจนะครับทำไมติดอกติดใจการชื่นชอบผมนะครับ ผมบอกเลยว่าผมใช้เวลานานนะครับกว่าจะทำให้มันนิ่งนะครับเราใช้เวลา7ชั้นในการทำครับเก็บลูกตัวเมียนะครับนี่บอกเคล็ดลับเลยเก็บลูกตัวเมียไว้ผมไม่สนใจตัวผู้ตัวผู้ขายหมดเอาตัวเมียเสร็จเราไปซื้อตัวผู้ตีตามบ่อนที่มันชนะแล้วตีแผลเดียวกันหูตาเอามาใส่แล้วก็ทดสอบลูกมาอีก สมมติมี5ตัว มี5ตัวชุดแรกเก่ง2ตีหูตีตาเก่ง2นั้นนอกนั้นตีสเปะสปะตีบ้างไม่ตีบ้างไม่เอาเราเก็บตัวเมียไว้ไปซื้อตัวผู้มาใส่อีกแล้วก็ดูตัว ของชุดเนี้ยที่เพาะกับตัวผู้มาใหม่อะทดสอบลูกมันอีก เริ่มมา5 5ได้2เริ่มมา5ได้3เริ่มขยับขึ้นมาแล้วครับขยับขึ้นมา แล้วก็เริ่มขึ้นมาแล้วเก็บไปอีกเก็บตัวเมียอีกไปซื้อตัวผู้มาอีก จนกว่าเราจะเจอนะครับครบทั้งหมด5ตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียเพลงเตะแผลเตะดีทั้งหมด5ตัวเสร็จเราถึงจะเอาแม่พันธุ์ทั้งหมด5ตัวนี้ขึ้นทำแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยตัวผู้ขายไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปซื้อตัวผู้ที่ตีหูตีตามานะครับเพราะตัวนี้ตัวเมียมันนิ่งแล้วนะครับผมตัวเมียมันนิ่งแล้วแล้วค่อยไปเอาตัวผู้มาใส่พอตัวผู้ใส่เสร็จปุ๊บ ครบเลยครับครบรถเลย เพลงตีแผลตีความเร็ว IQ ได้หมดนะครับนี่คือนิ่ง นิ่งแล้วท่านจะทำให้กลายพันธุ์ก็คือหมายความว่าท่านไปเอาตัวผู้ที่ตีตามมาอีกนะครับมาใส่กับแม่นี้ นะครับผมพอออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราหาตัวผู้ที่มีความคมนะครับแผลตีเดียวกันมาใส่นะครับมันจะไม่กลายพันธุ์และเลือดคงนิ่งเหมือนเดิม นะครับผมนะครับทำไมผมมีกระดุมทองกับสาเด้งนะครับ เพราะผมซื้อพ่อพันธุ์มา2ตัวกระดุมทองกับสาเด้งที่ตีหูตีตามเราก็เลยเอากระดุมทองกับสาเด้งมาไขว้กันครับไขว้กันพ่อแม่เดียวกันพี่น้องเดียวกันห้ามทับเด็ดขาดนะครับถ้าทับถามว่าเก่งไหมเก่งแต่มันจะค่อยๆลดหลั่นลงมา drop ลงมา drop ลงมา drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมันกลายพันธุ์เริ่มสเปะสปะนะครับไม่ครับไม่นิยมไม่นิยมบอกเลยไม่นะครับคุณต้องเอาพ่อแม่คนละพ่อ เท่านั้นคนละพ่อคนละแม่ทับกันนะครับผสมกันนะครับมันถึงจะออกมานิ่งนะครับนะอย่านะครับถามว่าผสมกันได้ไหมผสมกันได้แต่มันจะได้ช่วงแรกๆแล้วหลังจากนั้นจะเริ่ม drop จะเริ่มกลายพันธุกรรมไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ส.สมเกียรติต้องฝากไว้นะครับการทำพันธุกรรมไก่ให้นิ่งนะครับทำแบบไหนอย่างไรนะครับนะฮะตามที่ผมบอกเลยท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับท่านอยากทำไหนต้องทำแบบนี้ผมการันตีได้เสียเวลาหน่อยแต่ท่านได้ของ 100% นะครับแต่ถ้าท่านอยากได้ของจริงๆเนี่ย ท่านไปหาซื้อฟาร์มที่เขามาตรฐานแล้วก็นิ่งจริงๆมานะครับทีเดียวจบท่านจะไม่เสียเวลานะครับแต่ผมเป็นคนที่ทำด้วยกับมือและเราจะภาคภูมิใจของตัวเราเองที่ว่าเราสามารถทำสำเร็จนะครับนะคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ